สวัสดีครับ Morning ครับ Morning ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพ ไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรด ประจำวันจันทร์ที่ สิบหก สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้มีหุ้นติดสแกนน้อยมากเลย แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงของเพื่อนช่วยเพื่อนก่อนนะครับสำหรับวันนี้โอ้โห นี่ เรามีร้านเสริมสวยจ้านะครับ เป็นร้านสักคิ้วสามมิติรังสิตนะครับ ใครอยากได้คิ้วสวยๆ กับช่างฝีมือดีๆ นี่คุณนุชเลยนะฮะ นี่เจ้าของร้านนะครับ ก็อันนี้ก็รู้จักรู้จักกันเลยนะฮะนะรู้จักกับผมเลยนะครับ ก็พี่เขาก็ฝากร้านมา ใครที่อยากจะจองคิวนะครับนะต้องขอบอกว่าช่วงนี้อาจจะแน่นนิดๆนึงนะฮะ ก็เข้ามาจองคิวได้ที่ คิ้วสามมิติรังสิตพิมพ์คำนี้ค้นเจอเลยนะครับนะนี่ก็จะเจอพี่นุชสวยๆอย่างนี้นะครับ ก็ ไปสักกัน <laughs> เออนี่สวยนะฮะนะอ่ะลองดูนะครับ ก็ช่วงนี้นะฮะมันเป็นช่วงโควิดเนาะ ก็ ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะได้รับผลกระทบ โดนกันหมดทุกคนแหละอืม ก็ไม่เว้นแม้กระทั่งช่อง YouTube นะฮะ เอาเป็นว่าช่วงนี้ผมโปรโมทให้ฟรีนะครับ ใครที่มีร้านขายอะไรแพลตฟอร์มออนไลน์อะไรไง อยากให้เรามาช่วยรีวิว เราทำให้ฟรีครับนะครับ แล้วเราก็จะโปรโมทให้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะครับ ส่งรายละเอียดสินค้าของคุณมาที่นี่นะ แต่ นิดนึงนะครับ เออ อะไรที่เป็นในลักษณะของที่มันไม่ถูกตามกฎหมายนะฮะ อันนั้นผมจะไม่ได้พูดถึงแล้วผมก็จะผ่านมันไปเลย โอเคนะ นะอ่ะประมาณนั้นแล้วกันนะครับ เพื่อนช่วยเพื่อนมีอะไรก็ช่วยกันนะครับ วันนี้นะครับมีหุ้นติดสแกนน้อยมาก แล้วก็ต้องขอบอกว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นหุ้นทุกวัน ไม่เป็นต้องเล่นหุ้นทุกตัวที่มันผ่านสายตาเราเข้ามา โอเคไหมครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวแรกก่อน สีชานี่ไม่น่าติดสแกนเลยนะครับ <laughs> แนวรับนะฮะ สิบเก้าจุดห้า โซนนี้รับได้นะครับ ขายที่แนวต้านก็ได้ประมาณ ยี่สิบสอง บาท เอส เอส พี อันนี้น่าสนอยู่นะครับ แนวรับประมาณ สิบสาม บาทนี่ไหวอยู่นะ แล้วก็ไปขายที่แนวต้านเอาแบบใกล้ๆเลย สิบสี่จุดห้า อย่างนี้ก็ได้ครับ ไทยคมอันนี้รอเขาพักก่อน มันยังพักไม่เสร็จนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ติดสแกน โอ เอส โอ เหรอ อันนี้สวยแล้วนะครับ กับตัวในขึ้นย่อยเรียบร้อย มีโอกาสขึ้นไป test สิบสองจุดสี่ อีกรอบหนึ่ง อันนี้ อันนี้สวย สวยสุดแล้วล่ะ อืม สำหรับวันนี้นะครับ เนี่ย มี มีอยู่แค่นี้ฮะ มีแค่สี่ตัวจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้เดี๋ยวเรามาตั้งใจในการตอบคำถาม <laughs> ดีกว่านะ เออ นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับทางช่อง Money Hero เรามีตัว e-book เล่มใหม่ล่าสุดเป็นเล่มที่ สาม แล้วนะครับ ใครที่สนใจในเรื่องของ Day Trade เทรดไว การ run profit เร็วๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เกี่ยวกับ e-book เล่ม สาม นะครับ อันนี้อาจารย์ออฟเป็นคนเขียนเองนะครับ เออ นะ ใครที่เป็นแฟนคลับของอาจารย์ออฟเนี่ย ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่ ไลน์ at Money Hero ที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะ เอเชียนเสียทรงขาขึ้นหรือยังคะ น่าจะเสียแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น Evening Star นี่จบตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะฮะ ต้องออกตั้งแต่วัน อ่า ยี่สิบเอ็ด บาทเลยครับ วันที่ สิบ เดือนแปดนี่ต้อง ต้องขายตั้งแต่แท่งนี้นะครับ จะได้ขายอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาท อันนี้ก็เละเลยเห็นไหมอ่ะ จากนี้อาจจะมีเด้งได้นะครับนะ ในสัปดาห์นี้อาจจะมีเด้งได้ ก็ แนวต้านอย่างเก่งก็คือ สิบเก้า บาท ขอคำอธิบายคำว่าเสียทรงในคลื่นใหญ่คือตรงไหนคะ เสียทรงในคลื่นใหญ่นะครับ เอาเป็นแค่ตัว Price Action ตัวนี้ก็จบแล้วฮะ นะ ตัว ตัว Price Action นี้ก็จบ แนวรับถ้าลึกๆเลยก็ สิบสี่ สิบสาม บาทครับ อาจารย์พืชครับ อยากทราบหลักการถัวครับ จริงๆทำให้ดูแล้วนะครับ มาดูที่รายการติวเข้มวันหยุดก็ได้นะครับ ผมพูดถึงหลักการถัวไว้ค่อนข้างละเอียดอยู่นะครับ ตอนนี้ผมถืออยู่สองตัว ก็คือกันกุลทุน สามจุดเก้าเก้า บวกไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และ วี แอล ทุน สองจุดสี่แปด ลบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเค พอดีกันเลยนะครับ ถ้าถัวตัวที่ลบมันจะได้หุ้นในราคาที่ถูกลง หรือมันจะยิ่งเจ็บหนัก ตอนนี้มันมันส่วนใหญ่มันเริ่มกลับกลายเป็นขาลงแล้วนะครับ เวลาถัวเนี่ยเราไม่ได้ดูแค่เปอร์เซ็นต์อย่างเดียว เราต้องดูที่หน้างานตรงนั้นด้วย ลองไปพิจารณาดูนะครับ แล้วก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับ ของผมเนี่ยผมทำไปเรียบร้อยแล้วนะ คุณหัวกรุ๊ปนะครับ บอกว่าผมติดตามมาเกือบสามปีดูคลิป นะฮะ ดูทุกวันเป็นเวลาเกือบสองปี อันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ เป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นมากๆ ถ้าพูดว่าสามปีนี่ก็ถูกต้องเลยนะครับ เพราะว่าช่องเรา ดำเนินมาประมาณสามปีนะฮะ แต่โดยส่วนตัวนะผมอยู่ในตลาดมาสิบกว่าปีแล้ว ประมาณสิบเอ็ดปีเนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับหุ้นเนี่ยก็มาเป็นสิบปีแล้ว แต่ว่า เมื่อก่อนนะก็ทำใน Facebook นะ เออ แต่หลังๆมาก็ย้ายบ้านนะฮะ มา มาอยู่ที่ YouTube ก็ได้รับการตอบรับที่ดีกว่านะครับ อาจารย์ครับขอสอบถามหน่อยในกรณีที่หุ้นหนึ่งตัว ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสาม โดยมีการขายไม้เล็กๆมาเรื่อยๆตลอดวัน ซึ่งก็ไม่ได้รู้นะฮะว่าไม้เล็กๆเนี่ยมัน มันเป็นยังไงนะครับ แต่ราคาไม่ลงจาก หนึ่งจุด สองสาม แต่หน้างาน bid ที่ราคา หนึ่งจุดสองสาม เนี่ยจะตั้งซื้อแค่หลักหมื่นหุ้น อ่าแต่มีการสอด bid ตลอดเวลา อ๋อ โอเค พอเข้าไปดูใน วี เอ มีการขายที่ หนึ่งจุดสองสาม เกิด สี่ ล้านหุ้น แบบนี้มีนัยยะอะไรหรือเปล่านะครับ หรือเป็นปกติเรื่องหุ้นนะครับอ่าหุ้นตัวนี้ก็คือไทยมุ้ยนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้ไม่รู้เนาะเพราะว่าผมไม่ได้เฝ้าอยู่ที่หน้างาน แต่ว่าถ้าถามถึงกรณีแบบนี้ มันอาจจะเกิดแบบนี้ขึ้นได้ คุณรู้จักคำสั่งที่เขาเรียกว่า iceberg หรือเปล่าฮะ ลองเข้าไปดูนะครับที่ตัวสตรีมมิ่งเนี่ย เวลาที่เรากดคำสั่งซื้อขายเนี่ย ถ้าเราไม่ได้กดแบบ limit โดยปกติเลยนะครับ การส่งคำสั่งซื้อขายเนี่ยประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เราจะส่งแบบ limit ถูกไหมก็คือมีการกำหนดจำนวนหุ้น แล้วก็มีการกำหนดราคาที่เราตั้งเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็กด confirm สั่งซื้อสั่งขายถูกต้องไหมครับ แต่มันมีคำสั่งประเภทหนึ่งครับ ก็คือคำสั่งแบบ iceberg iceberg ก็คือก้อนน้ำแข็ง เวลาที่ก้อนน้ำแข็งมันจมอยู่ในน้ำเนี่ย มันจะมีแค่ปลายมันขึ้นมาแค่นี้ นึกออกไหมครับ โดยที่ฐานของมันเนี่ยโหมันจะใหญ่มากเลย นี่อันนี้คือคำสั่งแบบ iceberg หมายความว่าเวลาที่เราตั้งใจจะซื้อหรือขายหุ้นนะครับ เราส่งคำสั่งเป็น iceberg นะครับ เรากำหนดแค่ว่าให้โชว์ ให้โชว์แค่นี้ เช่น โชว์ทีละ ห้าหมื่น หุ้นพอนะครับ โชว์ทีละ ห้าหมื่น แล้วก็ให้เติมทีละ ห้าหมื่น สมมุตินะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคำสั่งทั้งหมดนะคือ สี่ ล้านนะสมมุตินะคำสั่งทั้งหมดคือ สี่ ล้านหุ้น เพื่อไม่ให้เกิดการกระโตกกระตากนะครับ เราจะให้มีการสอด bid อย่างอัตโนมัติต่อเนื่อง จนกว่าก้อน สี่ ล้านเนี่ยมันจะหมดไป อันนี้คือคำสั่งแบบ iceberg แต่ผมไม่รู้นะครับว่าหน้างานจริงๆอ่ะเขาทำแบบนี้หรือเปล่า โอเคไหมเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ที่หน้างานแล้วก็คืออารมณ์คือผมไม่ได้เห็นนะนะเพราะฉะนั้นตอบไม่ได้แต่ว่ามันมีไอเดียในการวาง bid offer แบบนี้อยู่ อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับ ขอสอบถามครับคำเวลวาง stop loss ไว้ที่ สามจุดแปดสอง แต่ก่อนปิดตลาดวันนี้มีการทิ้งจนติดฟอร์แล้วไม่ได้เฝ้าจอ คำถามคือควรรอจังหวะถัวฮะ <laughs> จังหวะถัวนะฮะ ติดฟอร์เนี่ยมันไม่ถัวอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเวลาติดฟอร์ในช่วงท้ายของตลาดเนี่ย วันถัดไปมันจะเปิดลงอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเปิดลงอย่างนี้เลย มีมี gap ให้เห็นแน่นอน เพราะฉะนั้นยังไงก็จะไม่ถัวอย่างอย่างนี้ไม่ไม่ถัวแล้วก็ไม่ควรซื้อด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีการติดฟอร์ท้ายตลาดนะอืมคำถามคือควรรอจังหวะถัวดีไหมครับ หรือ cut ออกเลยดีกว่า cut ออกเลย ดีที่สุดครับ จริงๆครับ ไม่งั้นก็สมมติว่าวันนี้นะฮะคุณติดลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณไม่ขายในวันนี้นะ วันถัดไปคุณติดลบเพิ่ม นะติดลบเพิ่มได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ มีเงินร้อยหนึ่งอ่ะวันแรกเหลือเจ็ดสิบ วันที่สองเหลือสี่สิบบาทเลยนะ เอส เอ็น เอ็น พี เข้าตอน สิบสาม ดู time frame หกสิบ นาทีถือว่าเสียทรงใช่ไหมครับ Stop loss สิบเอ็ดจุดหก ถูกต้องไหมครับ ขอบคุณครับ Time frame หกสิบ นาที ผมก็จะดูแบบคุณน้องเขาที่ถามมานะฮะ อ่า time frame หกสิบ นาทีเขาบอกว่าเขาเข้านะครับ สิบสาม บาท ผมก็จะขอตี ที่ สิบสาม ไว้ก่อน โซนนี้ โอ้โห ทำไมไปเข้าตรงนี้ แล้วเขาวางจุด stop loss อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก เลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดู สิบเอ็ดจุดหก ผิดตั้งแต่เข้าแล้วก็ผิดจังหวะออกด้วยนะครับ อ่ะ ดูนะครับ คุณน้องครับ ไม่ไม่รู้น้องหรือพี่ ผมน้องไว้ก่อนนะ อ่ะ ดูนะฮะ ดูจังหวะการเคลื่อนตัวของคลื่นนะครับ คลื่นชุดนี้ นะครับ มีการทะลุขึ้นมาเนี่ย อันนี้คือจุดเข้านะครับ ใน time frame หกสิบ นาทีที่ที่พูดเลยนะ อันนี้คือจุดเข้าใน time frame หกสิบ นาที ทีนี้ จังหวะนี้มีการเบรกขึ้นมา ขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้คือการเข้าไม้สองนี่เข้าไม้สอง ประเด็นคือเข้าไม้สองตรงนี้ stop loss เฮ้ยทำไมคุณใช้เนี่ย เพราะนี่คือ time frame หกสิบ นาทีนะครับ คุณต้องใช้ตรงนี้ครับ นี่ หลุดเท่าไหร่ ประมาณ สิบสองจุดห้า โอเคไหม เข้าเร็วอย่าออกช้าดิ <laughs> เข้าเร็ว เข้า time frame หกสิบ นาที ไปออก time frame day นี่ก็ โอกาสตายสูงนะ อืม เพราะฉะนั้นเข้า หกสิบ นาที ต้องออก หกสิบ นาทีจำไว้เลยนะครับ อันนี้ผิดผิดทั้งจังหวะเข้าแล้วก็จังหวะออก อยากเรียนเกี่ยวกับ ดี ดับเบิลยู มีสอนไหมครับ อ่า จริงๆมีครับ แต่ว่าคอร์ส ดี ดับเบิลยู เราปิดไปแล้ว นะครับ ก็ เสียใจด้วยนะครับ อืม ก็คือเปิดแค่รุ่นเดียวครับ แล้วก็ตอนนี้ปิดไปแล้ว ถ้าอยาก ให้มีสอน คือต้องบอกว่า มันต้องมีการเทียบหลายอย่างนะครับ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้มีการสอนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเอาหลักๆเลยนะ ผมจะมีสอนอยู่แค่สองคอร์สนะ หลักๆเลยนะ อันนี้ก็ขอ พูดหน่อยแล้วกันนะฮะ อันนี้ไม่เคยพูดเกี่ยวกับคอร์สเรียนเลยนะครับ คอร์สแรกเนี่ยก็คือมาราธอนนะครับ อ่า เทรดมาราธอนเนี่ยจะเป็นการสอนให้รู้จักการอดทนถือ run ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งก็ตั้งแต่ หนึ่ง วันจนถึง สาม เดือนนะครับ อ่า หนึ่งวันจนถึง สาม เดือน อ่า เป็นการสอน mindset สอนเทคนิค ทุกอย่างที่จำเป็นอยู่ในคอร์สเนี่ยทั้งหมด ตอนนี้เปิดรุ่น ห้า แล้ว ไม่ต้องถามนะว่าเออเรียนตอนนี้ทันไหม ต้องบอกว่าเนี่ยขณะที่พูดอยู่เนี่ย อ่า ไม่ได้รับแล้วนะครับ อ่า ไม่ได้รับแล้ว ถ้าใครอยากเรียนรอรุ่นหกอีกประมาณเดือนครึ่งเจอกัน โอเคไหมเออแล้วก็ ถ้าถามถึงความคุ้มคือต้องบอกทุกคอร์สของเรานะครับเราไม่มีรีวิวเลยฮะ เราไม่ได้ไปนั่งเคลมผลงานของนักเรียนของเรานะครับ เออ แต่รับประกันได้เลยว่ามันจะคุ้มค่ามากที่สุดที่คุณเคยเรียนมา อ่าเพราะว่าเราใส่ให้ทุกอย่างไม่ไม่เคยกักแม้กระทั่งคลิปฟรีเราก็ไม่เคยกักนะครับอ่าอันนี้คือมาราธอน อีกคอร์สหนึ่งก็คือคอร์สหุ้นเด้ง อันนี้ผมไม่ได้สอนเอง เป็นอาจารย์ภูมินะครับก็ตัวนี้จะสอนหาหุ้นที่จะถือยาวและมีโอกาสเติบโตเป็นเด้งๆเด้งๆนี่หมายถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะเด้งหนึ่งเด้งคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะสอนดูพื้นฐานอันนี้ไม่ไม่มีกราฟ อันนี้เป็นพื้นฐานอ่านงบ มาราธอนคือสอนกราฟซึ่งคอร์สหุ้นเด้งเนี่ยสามเดือนนะครับ บอกเลยว่าสามเดือนจะเปิดหนึ่งครั้งโอเคป่ะ เออส่วนมาราธอนเนี่ยประมาณ สี่สิบห้าวันถึงหกสิบวันจะเปิดหนึ่งครั้ง อ่าแต่หุ้นเด่นสามเดือนจะเปิดหนึ่งครั้งนะครับ ใครที่สนใจอยากจะเรียนหรือว่าอยากจะมารอเรียนก่อนนะเออเพราะว่าสมัครตอนนี้ก็คือไม่รับนะครับ ถ้าอยากจะมารอเรียนก็ add ไลน์ไว้เลยฮะ แอท มันนี่ฮีโร่ ก็ อ่าถ้ามีข่าวสารอะไรมีการอัปเดตอะไรผมจะอัปเดตอยู่ในนั้นนะครับก็จะ ส่งรายละเอียดให้ทุกคนดูนะครับ หุ้นสบายตอนนี้กลับตัวแล้วหรือยังครับ ทุนสูงปรี๊ดนะฮะ สิบจุดห้า ครับ สบายเริ่มจะไม่สบายแล้วใช่ไหม สูงจริงฮะ อ่ะ ตอนนี้ถ้าเอาจริงๆถ้าทนได้นะครับ มันก็ไม่ได้ถือว่าแย่มากนะ อืม แต่ถ้าหลุดตรงนี้นะครับ เจ็ดจุดแปด เนี่ย <laughs> อันนี้ต้องตัวใครตัวมันแล้วฮะ ตรงนี้ถ้าเกิดเขาทำฐานได้ไม่ต่ำกว่า เก้าบาท นะไม่ต่ำกว่าเก้าบาท เขาจะยืนต่อแล้วก็มีโอกาสที่ถึงทุนของเราก็คือ สิบจุดห้า นะครับ Pro N นะครับซื้อตอนเบรก เจ็ดจุดสอง ตอนนี้เขาพักเสียทรงแล้วใช่ไหม Stop Loss หกจุดสามห้า ใช่ไหม Pro N เราไปซื้อที่ เจ็ดจุดสอง ผมก็จะขอตีที่ เจ็ดจุดสอง ก่อน จะได้รู้จุดที่เข้าโอเคเข้าได้อยู่นะฮะ เจ็ดจุดสอง เนี่ยเป็นจุดซื้อที่ดีครับ Stop Loss หกจุดโอเคได้ครับตามนั้นเลยฮะวางถูกแล้วนะครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่าเป็นประสบการณ์มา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 นั่งฟังกันนะฮะคุณกิติมาซื้อคัมเวลแนวรับ สามจุดแปดสี่ คิดว่าหลุด สามจุดแปด คือคัดณเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีมันเททิ้งทุกราคา ปิดที่ สามจุดศูนย์สอง นะครับตกใจ คัดก็เสียดายอืม เดี๋ยว คัดก็เสียดายนี่ไม่ใช่แล้วนะ แต่ เห็นราคาปิดเลยคัดทิ้งทั้งหมดที่ สามจุดศูนย์สอง เพราะคิดว่า ถ้าเอาฟอร์นะครับ ถ้าลงฟอร์คง ไม่ได้มีแค่ฟอร์เดียวคิดถูกแล้ว ถือเป็นประสบการณ์ไม่เคย ซื้อแล้วติดฟอร์ภายใน ห้า นาที โอเค ขาดทุนเป็นบทเรียน สามหมื่นสามพัน บาท เล่าสู่กันฟัง อ่ะ ครับผม ก็เยี่ยมครับ จริงๆมันมันลงหนักจริงๆเนาะเออวันนี้แบบคนแบบ เทกันเยอะก็อาจจะมี ในเรื่องของข่าวลือนะฮะ ใครพอรู้ข่าวลืออะไรไหม <laughs> ลองลองลองพิมพ์มาดูไหมเอาพิมพ์พิมพ์แบบอ้อมๆก็ได้นะอืมพิมพ์แบบอ้อมๆก็ได้ นะข่าวลือข่าวลือนะครับ ไม่รู้จะยังไงอะไรก็ตามที่เป็นข่าวลือเนี่ยผมบอกเลยว่าตลาดไม่ชอบผมผมไกด์ให้อย่างนี้แล้วกันนะฮะ ส่วนถ้าข่าวนั้นเป็นจริงเมื่อไหร่ นะเอาเอาเอาแค่ข่าวนั้นเป็นจริงก่อนนะ ตลาดจะรับรู้แล้วหุ้นจะเริ่มกลับมายืน อ่าในวันที่เกิดข่าวลืออะไรก็ตามนะครับที่เป็นข่าวไม่ดีข่าวที่กระทบต่อความมั่นคง หรือว่ากระทบต่อความเชื่อมั่น เออ บางทีเอาเราอาจจะรู้สึกว่ามันขัดขัดอ่ะอืม นะ ตลาดจะไม่ชอบ หุ้นจะลงราคาจะลงเขาจะมีการเทขายนะครับแต่เมื่อใดก็ตามที่ข่าวนั้นออกมาแล้ว บอกว่าเฮ้ยที่ลือๆอ่ะเป็นจริง เอาแค่นั้นแหละ ตลาดจะกลับมายืนได้ รอดูนะฮะ ทีพาร์ทมีแนวโน้มอย่างไรบ้างปกติคำถามอย่างนี้ผมจะขอข้ามนะครับเอาจริงเพราะว่ามัน มันไม่ได้ช่วยให้เราแบบว่า คือคือนึกออกไหมว่า ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรแบบเรามีทุนอยู่ที่เท่าไหร่อันนี้ไม่รู้ เรามีเป้าหมายยังไงก็ไม่รู้นะครับแนวโน้มถ้าตอบว่าเป็นขาขึ้นก็ไม่สามารถซื้อได้ทุกราคาอีก เข้าใจปะอืมเพราะฉะนั้นคำถามส่วนส่วนใหญ่นะครับพวกนี้ผมจะข้ามนะครับแต่ว่าวันนี้จะตอบให้นะฮะอีพาร์ทนี้เสียทรงแล้วนะจบเกมแล้วนะฮะ ก็มันต้อง stop stop เมื่อหลุดตรงเนี้ย สี่จุดหก นะครับ แนวโน้ม เอ แอล แอล ก็น่าจะจบเหมือนกันฮะอันนี้หลุดแนว stop loss นะครับจบเกมนะครับ อาร์ ดับเบิลยู ไอ ตอนนี้เริ่มเป็นขาลงแล้วใช่ไหมใช่ครับนะครับเป็นขาลงเรียบร้อยเพราะว่าเกิด low ใหม่เรียบร้อยนะครับ เจ ดับเบิลยู ดี กับไว้เสียทรงขาขึ้นแล้วใช่ไหมอ่ะ น่าจะยังนะฮะนะอ๋อมันปิดมันมันไปปิด gap ตรงนี้ เออไปปิด gap ตรงนี้ ก็ มันยังเป็นขาขึ้นอยู่อะครับนะแล้วก็ ดับเบิลยู ไอ ซี อี ก็ยังเป็นขาขึ้นได้อยู่ครับทั้งสองตัวไม่ไม่ได้ถือว่าเสียทรง เอส เอ็น เอ็น พี นี่ตอบไปแล้วนะครับ K-Bank เข้าได้หรือยังอันนี้ไม่ตอบเลยนะครับเพราะว่า มันผิดกฎชัดเจนนะครับนะการชี้เป็นชี้ตายนี่ทำไม่ได้นะครับ ไอ ซี เอ็น เข้าเมื่อไม่นานกลัวเลยหือ ขายออกยากมากอาจจะเป็นประโยคบอกเล่าเนาะ กันกุลแนวโน้มหน่อยค่ะคนส่วนใหญ่จะชอบแบบอยากจะรู้แนวโน้มแต่ว่า ก็วางแผนไม่ได้อยู่ดีนะครับ ค่อนข้างแข็งเลยนะเนี่ยอือหือยังเป็นไซด์เวย์ครับมีโอกาสที่จะขึ้นไปแตะ ห้าจุดหนึ่ง ได้ เอ พี แอล เสียทรงหรือยังลงหนักมาก ไม่หนักเท่าไหร่นะถ้าถ้าเทียบกับหลายตัวที่ดูมาในวันนี้นะครับก็ไม่ค่อยหนักครับ เสียทรงไหมก็ก็เสียทรงตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะครับแต่มันมันแทงไส้ลง จุด stop loss แล้วกันใช้ เจ็ดจุดหกห้า นะครับหมดแล้วนะสำหรับวันนี้ ก็ ฝากไว้แล้วกันนะครับเวลาเล่นหุ้นเนี่ยมันต้องมีแผนเนาะไม่ใช่แบบซื้อไปแล้วเออมาหาแผนเอาตายเอาดาบหน้านะอันนั้นก็อยากให้คิดไว้นะครับว่าเงินเราเนี่ยมันหามาค่อนข้างยากอย่าเอาเงินของคุณมาละเลงในตลาดนะครับเพราะว่าที่แห่งนี้ไม่ใช่สนามเด็กเล่นอ่ะฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดนะครับคอนเทนต์ดีๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งทิ้งไว้ นะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับบ๊ายบาย